ก็ถ่ายทำเสร็จไปแล้วนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือทีมงานเนี่ยมากันเป็นร่วม10เหมือนกันเนาะก็คือว่า มารถเต็มบ้านเลยมีตากล้อง2คน มีเหมือนผู้กำกับภาพคนหนึ่งแล้วก็มีน้องประสานงานผู้หญิงอีกหลายคน
น้องประสานงานอีก7 คน
หลายคนมากคืองงมากคนแบบหน้าตาคล้ายๆหมดบางคนใส่แมสก็งงหมดแต่ว่าเยอะอะแล้วก็จะมีน้องดาราคือน้องพิมพิมประภา1คนที่เป็นพิธีกรนะคือทีแรกอะเขาก็ไลน์มาบอกแม่ว่าเดี๋ยวทีมงานจะเข้ามาก่อนนะคะ คุณแม่แบบประมาณ8 โมง 8 โมงกว่า ส่วนน้องพิมพ์จะมา9 โมงครึ่งอะไรเงี้ย8 โมงครึ่งเนี่ยก็จะมีเริ่มมีทีมงานมาคือมารถหลายคันไงแม่ก็พาขึ้นมา survey ก่อนคนกล้องอ่ะจะต้องเหมือนมาลองเดินดูว่าเดี๋ยวกล้องไล่มาทางนี้นะอ่ะน้องพิมพ์เดินทางนี้คุณพ่อคุณแม่ตรงนี้
เขามากำกับภาพไงว่ากล้องจะอยู่ตรงไหน
เหมือนกับว่ามาซ้อม blocking ก่อนว่าเดี๋ยวกล้องวิ่งอย่างนี้อย่างนี้นะแบบเดิน
จะใช้เลนส์วายเลนส์ tele
มีแล้วห้องนึงอ่ะจะเก็บภาพอย่างเงี้ย2รอบก็คือ tele รอบหนึ่ง wide รอบหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็จะมี แม่ก็พาน้องเดินดูระหว่างนั้นป๊าก็บอกว่าน้องพิมพ์มาแล้วเนี่ยน้องพิมพ์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยล้อป๊าก็ดูแลอยู่ข้างล่างแม่ก็ลงไปเอ๊ะ
พี่สาวก็มาถามอยู่เลยคนไหนพิมพ์คนไหนพิมพ์
คนไหนน้องพิมพ์ป๊าบอกคนนั้นคนนั้นแล้วบอกเอ๊ะน้องพิมพ์มาแล้วเหรอเอ๊ะไม่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะตามมานี่แล้วก็งงๆอยู่ปรากฏ <laughs> น้องพิมพ์ของป๊าน่ะเป็นทีมงานชื่อพิมพ์เหมือนกัน ป๊าก็บอกคือน้องคนที่เป็นทีมงานที่ชื่อพิมพ์อ่ะเขาสวย แล้วเขาก็ใส่แมสด้วยแล้วเขาก็แต่เขาดูสวยอ่ะแล้วป๊าก็เลยคิดว่าคนนี้แน่เลยเพราะว่าคนในกองเรียกเขาว่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์อย่างนี้ใช่ไหมก็คิดว่าแน่นอนแหละปรากฏว่าดันชื่อเหมือนกัน
ป้าก็งงอยู่นะป้างงจริงว่าแต่เขาก็ friendly นะมาถึงมาเขาเล่นน้องน้องมาเล่นกันน้องกระต่ายแล้วก็แต่เขาไม่ได้แสดงตัวเป็นดารา
คือป๊าก็เลยงงๆว่า
ป้านึกว่าหุ้ยเขาติดดินมากเลยนะเขาแบบ
<laughs> ไม่คือเหมือนไม่แตกต่างดูเป็นทีมงาน
มันเป็นทีมงานมาก
ดูเหมือนทำงานกับทีมงานด้วย แล้วเราลงไปแม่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 ใช่ไหมคนนั้นอ่ะใช่ไหมยังมาถามแม่แม่บอกไหน ไม่ใช่ <laughs> ป้าบอกแต่เขาชื่อพิมพ์นะอ๋อเหรอก็เขาเผอิญชื่อพิมพ์แล้วสักพักน้องพิมพ์ก็มาแต่น้องพิมพ์เนี่ยก็ friendly มากมาถึงก็สวัสดีอ่อนน้อม
โอเคน้องพิมพ์ตัวจริงมาเนี่ยมันเขาเรียกมันถึงแตกต่างอะเป็นดารามันออร่ามันจะแบบ
เขาออร่าพอออร่าพอดาราเขาจะตัวขาวขาวอ่ะตัวขาวมากแล้วก็หน้าผ่องใสแล้วแบบดูมีออร่าแล้วเขาพูดจาร่าเริงสดใสแบบว่าแบบ
อืม มี energy
เขาคือดาราบางคนก็จะพูดว่ามีออร่าไงมีแสงสว่างเปล่งออกมาจริงๆนะน้องพิมพ์ตัวจริงก็คือว่า มีเลี้ยงหมอทิสเหมือนกันเขาได้ยินเสียงโม่อะไรเงี้ยเขาก็แบบขอดูขอเจอโม่หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเขาก็ชอบสัตว์เลี้ยงแล้วที่สำคัญเขาชอบบ้านเรามากแล้วก็มาถ่ายตามห้องต่างๆใช่ไหมแล้วเขาก็ชอบมากบอกว่าชอบมูชอบชอบเพิ่งรู้ว่าเขาจบสถาปัตย์จุฬานะจ๊ะ
มีหน้ามันถึงทำรายการเกี่ยวกับบ้าน
ใช่ใช่เราก็งงว่าเอ๊ะเขาเป็นนางเอกทำไมเขามาเป็นทำพิธีกรหรือเขาทำรายการเกี่ยวกับบ้านเพราะว่าเขาจบสถาปัตย์นี่เองเขาก็จะมีความรู้ เรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยไงเพราะจบสถาปัตย์แล้วก็แบบว่าน่ารักแล้วรายการก็คือทีมงานก็เป๊ะๆๆเหมือน survey ไว้ก่อนแล้วเพราะว่าอย่างสมมติว่าถ้าขอคิวดารามาเขาบอกว่าอย่างของน้องพิมพ์9:30ถึงเที่ยงครึ่งอย่างเงี้ย ต้องเสร็จเป๊ะตรงเวลาเพราะว่าดาราเนี่ยเขาจะมีคิวถ่ายละครต่อไง
คุณแม่รู้ไหมตอนถ่ายจริงอ่ะคุณแม่ไม่อยู่คุณแม่ไปหยิบรองเท้า ตอนแรกป๊าก็นึกว่าเขาเท่าไหร่ดูมุมกล้องกันอยู่ เริ่ม action ถ่ายเลยปั๊บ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 น้องพิมพ์พูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินมา present ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินมานั่งปุ๊บอ้าวคุณแม่หายไปไหนเขาถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งนะตอนนั้นเธอไม่อยู่
เร็วมาก เอาเราไปเอารองเท้าให้น้องพิมพ์
พอจะถ่ายปุ๊บถ่ายเร็วมากปั๊บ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 แล้วถ่าย
ใช่เพราะว่าเขา
take เดียวตลอดไม่มีซ่อมนะ
take เดียวเพราะว่าเขาพูดจากคล่องแคล่วว่าจะซ้อมๆแล้วพูดจากคล่องแคล่วมากพอเที่ยงครึ่งถ่ายเสร็จปุ๊บก็มีรถมารับน้องพิมพ์ปั๊บแล้วก็รีบกลับไปเลยเพราะว่าเขามีคิวถ่ายต่อแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยดีเพราะว่าบางทีอ่ะมันมีการ
อืม
delay มันช้ามันจะทำให้งานต่อไปของน้องช้าเพราะวันหนึ่งอ่ะน้องอาจจะวิ่งหลายงานอะไรอย่างเงี้ยก็หูดูท่าทางเหนื่อยเนาะทำงานหนักวิ่งหลายงานแล้วทีมงานเขาก็จะบอกไว้เลยนะว่าของเขาเนี่ยจะมีน้องพิมพ์มาถ่าย 9:30 ถึงเที่ยงหลังจากนั้นเนี่ย บ่ายโมงถึง 3:30 เขาจะถ่ายเก็บ footage บ้านเราเจาะมุมต่างๆแล้วมันก็จบตามเวลานั้นจริงๆเลยนะเป๊ะๆ
เขาชื่นชอบอะไรบ้างคะ
เลย เขาก็ชื่นชอบมากเขาชื่นชอบการออกแบบอะไรเงี้ยแล้วก็มีสวนมีต้นไม้ในบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยการดีไซน์ที่มันแบบพวกเนี้ยเขาถามเลยว่านี่คุณพ่อคุณแม่จัดวางกันเองเหรอหรือว่าเขาถามว่าจ้างทีมจัดมาจัดแบบ prop หรือเปล่าเพราะว่ามันมีนะบริษัทที่รับจ้างจัด prop อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกเราว่าจะใช้เหมือนกันแต่ว่า
แต่ว่าป๊าอาจจะบอกแนวเขาได้แหละแต่ ไม่ว่าจะยังไงอ่ะมันไม่มีทางจัดถูกใจป๊าได้วัสดุอุปกรณ์ไม่มีทางถูกใจป๊าไปทั้งหมดฉะนั้นเนี่ยเลือกเองอ่ะจะถูกใจเพราะว่าป๊าเขาเป็นคนที่เยอะ
อืม
ดีไม่ดี <laughs> แล้วก็อีกห้องหนึ่งที่เพิ่งเสร็จล่าสุดคือห้อง home theater นะห้องดูหนังเนี่ยป๊าดีใจมากเลยว่าทุกคนชื่นชอบไงเพราะว่าแบบ
ดูมันว้าวดีไงฮะ
สวย ดูมันว่ามันมีแบบดวงดาวแบบนั่งดูหนังได้โซฟาอะไรอย่างเงี้ยคือ เขาก็เลยแบบชอบแล้วป๊าก็แบบดีใจที่อุตส่าห์ไปเร่งมันเสร็จมาอุตส่าห์เรียงรายหุ่นยนต์แล้วมีใครชื่นชมกันดั้มฮอตทอยป๊าป๊าไหม
มีฟุ้งกาม
ผู้กำกับ
อ่า
พวกแนวแมนๆบ่อยๆผู้ชายนิดนึงนะอีกอย่างหนึ่งที่แบบเหมือนทุกคนเขาจะเน้นนะผู้กำกับหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้โชว์อันเนี้ยเปิดปิดม่านสั่งการด้วยเสียง smart home อะไรอย่างเงี้ย
ให้แม่มาสั่งด้วยเสียง
ใช
แล้วก็จะมีแบบว่าอ่ะตอนแรกจะปิดผ้าม่านพอเดินเข้าไปกล้องค่อยๆ dolly ให้เปิดผ้าม่านนะอะไรอย่างนี้
่ อัน ใช่ คือเขาให้ลองสั่งให้ดูถ่ายตอนที่น้องพิมประภาอยู่เนี่ยก็ด้วยนะแล้วจนตอนหลังที่เขามาเก็บ footage ที่ดารากลับไปแล้วอ่ะเขาก็มาถ่ายกับแม่เนี่ยป๋าอยู่ข้างล่างมั้งตากล้องบอกว่าคุณแม่เดี๋ยวพอผมให้สัญญาณพยักหน้าเนี่ยคุณแม่กดเปิดม่านนะแล้วก็กดเปิดไฟไปพร้อมๆกันเปิดม่านเปิดไฟ1 2 3แล้วแบบผมจะค่อยๆ dolly เข้ามา
อะไรป้าก็เจอ
ป้าก็ทำมา
ป้าก็ทำที่ห้องโฮมแม่ทำที่ห้องนอนใช่ไหม
นี่ห้องนอน เสร็จแล้วกดไม่ทันเพราะว่าพอเขา1 2 3แม่ก็อันไหน ตื่นเต้น เสร็จแล้วมันก็เลยไม่เป็นไปตามที่เขาบอกโอเคครับคุณแม่งั้นไม่เป็นไรผมเปลี่ยนใจละเดี๋ยว
อ้าว แต่ว่าเธอทำไม่สำเร็จแต่ของเราทำสำเร็จอย่างของเราเนี่ยห้อง
ไม่รู้ออกมาเป็น
home เนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกอ่ะจะเปิดก่อนหรือปิดก่อนไม่รู้อะพอกล้องค่อยๆ pan ไปเดินไปเดินไป
แล้วก็เปิดปุ๊บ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 
ค่อยๆปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแบบนี้ครับค่อยๆเปิดไฟปิดม่านอะไรอย่างนี้
ไม่ได้คือมันไม่ทำตามหรือแล้วเรากดผิดตำแหน่งอะไรก็ตอนหลังแบบทำไปประมาณ 2-3 รอบน้องบอกว่าเอางี้แล้วครับคือ เปิดไปหมดเลยก็ได้ <laughs> แล้วก็ระหว่างถ่ายทำนะตอนที่ยืนอยู่ตรงระเบียงเนี่ยก็เห็นเฮ้ยอะไรวะปรากฏว่าเป็นขับพี่ป้อมอาม่าอะไรเงี้ยมาแอบยืนส่องดูนะพี่ป้อมนี่เลยยืนถ่ายรูปจิ๊ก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 อย่างงี้ใหญ่เลยนะแล้วอ้าวคิดในใจนะอีป้อมมาทำไมเนี่ยเพราะว่าตอนแรกอีป้อมอ่ะเขาไม่สบายเจ็บชายโครงอักเสบอะไรก็ไม่รู้นะเจ็บกระดูกอ่ะเสร็จแล้วก็บอกไม่ต้องมาไม่แบบพักไปเลยเนี่ยไม่มีถ่ายคลิปอะไรไม่ต้องมาช่วยให้เขานอนพักผ่อนปรากฏว่ามาจริงๆแล้วมาดูดาราคือเขาก็ชอบน้องพิมน้องพิมประภานี่ไงอาม่าด้วยอะไรเงี้ยนัชชานะใส่ชุดสวยงามตั้งแต่เช้าเลยตอนที่น้องพิมประภาจะกลับอ่ะก็วิ่งวิ่งมาแบบขอถ่ายรูปได้ไหมบอกได้ได้แล้วน้องพิมก็น่ารักมากเป็นกันเองแบบถ่ายรูปกับนัชชาถ่ายรูปพี่สาถ่ายรูปกับอีป้อมอะไรเงี้ยแล้วบอกอาม่าจะถ่ายไหมอาม่าบอกแม่ไม่ได้แต่งหน้าแต่งผมมาเดี๋ยวไม่ถ่ายดีกว่าอาม่าไม่ถ่ายอาม่ากลัวไม่สวยแต่ว่าพอถ่ายกับนัชชามาแล้วนัชชาเพิ่งกลับมาจากลาวที่ไปโดนแดดเผามามันเลยจะแบบ
แฟนคลับเหรอ
contrast black and white มากแล้วนัชชาก็ดู
เหมือนภาพขาวดำเหรอ
นัชชาบอกว่า เดี๋ยวหนูก็จะขาวใช่ไหมป้ากวางบอก
<laughs>
คือเขาอะโดนแดดเผามาไงแต่ว่า น้องดาราก็จะออร่าเยอะอยู่แล้วไงเวลาถ่ายรูปนี่คือผ่องมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบโอเค ก็จบวันแบบนี้เสร็จแล้วก็ ทางทีมงานก็ไลน์มาบอกแล้วว่าเขาจะออกอากาศวันไหนนี่เขาก็เร็วนะเขาบอกเราว่าเขาจะตัดต่อ2อาทิตย์มั้งกว่าจะออกอากาศก็จะเป็นวันที่หลังวันที่13พฤษภาคมไปแล้วก็คือออกอากาศ13พฤษภาถ้าหลัง13เนี่ย ไปดูได้เดี๋ยวแม่จะแบบมีการมาแชร์ลิงก์ให้เขาชื่อรายการว่า Design Matter นะคะได้ดูอันนั้นเนี่ยก็จะได้เห็นหลายๆมุมบางมุมเรายังไม่เคยเห็นเลยนะป๊าเพราะเขาบินโดรน
ฮะ อ๋ออืม
เขาบินโดรนกลางบ้านเราเลยนะไอ้ตรงขอดกลางบ้านเราอะบินขึ้นมาแล้วแบบดูรอบๆไงซึ่งคนปกติมันจะมาบินขึ้นมาดูไม่ได้ไงเราจะไม่เห็นมุมนั้นแล้วก็มุมหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้เห็นฉะนั้นเราก็รอดูมากเลยเพราะว่ามันเป็นมุมที่เราไม่เคยดูอะไรอย่างเงี้ยก็รอติดตามชมนะคะบ๊ายบาย
<chuckles>